อย่างน้อยถ้าถ้าผมได้เล่นอ่ะอย่างน้อยถ้าเมื่อวานผมได้เล่นหน่อยหรือว่าได้ซ้อม commu หน่อยได้ warm หน่อยผมว่าผมไม่น่าจะเป็นแบบเนี้ยรู้สึกได้เลยว่าผมตีไม่ออกอ่ะตีไม่ออกเลยครับตีไม่ออกเลยรู้สึกได้เลยแล้วผมเบลอด้วยผมไม่ได้นอนด้วยอ่ะอย่างถ้าแก๊งผมจะไปหาซ้อมกันอ่ะแล้วผมจะหาซ้อมแบบไหนในเมื่อการเล่นในเมืองมันเป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะคือมันหาซ้อมไม่ได้เว้ย มันหาซ้อมไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าแม่งก็กลายเป็นสนิมเกาะ เพราะอะไร บวกกับแก๊งผมแม่งไอ้เหี้ยต่างคนต่างไปเล่นเกมอื่นกันอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งแบบว่าไม่ได้มีไม่ได้มีแบบนัดซ้อมแก๊งผมไม่ได้ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าสองสามอาทิตย์แล้วนะจะบอกให้แบบว่าไม่ได้ซ้อมเลย
ไปลงคุยไปอ่ะ
มันเสมอ
คุยแล้วนะพี่คอใช่ไหม
มือขวาพี่ตอตีเอ็ดดี้กับไล่กับสามสามศูนย์อะไรเดี๋ยวก็รีบปิ้งห้าสาม
ไหนก็ได้ทั้งนั้น โอ้ยยังอ่ะ
คือเขาจากสภาด้วย
น่ายังอยู่หรือจะคุยอันนี้ก็ได้แล้วแต่
เออไปลงคุยข้างนอกก็ได้ปะ
อันนี้เรียนแก๊งไหนครับไม่รู้ครับเรียนแก๊งไหนไม่รู้อะ
ได้ งั้นผมออกตรงไอ้นี่เนาะกระดาษทะเลทรายเนาะ
เออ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  ไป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 รวมคุณดีเลย อย่าซุนซุนจัดอย่า หลังรีอยากหาเล่นต่อเลยวะแม่งฉุนวะ แม่งเนี่ยจบ KOD กูอยากเล่นต่อเลยอะ อยากหาเล่นต่อแก๊งเนี้ยถือว่าซ้อม
ฮัลโหลว่าไง
ครับพี่ต้าสวัสดีครับ
ว่าไง
พี่ต้าพอดีหลังรีผมเล่นกับ KOD ต่ออีกสองไฟท์ทีเนี้ยผมอยากหาเล่นอีกสักแก๊งนึงครับพี่จะให้สภาประกาศหาคู่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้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 
แต่พี่โอเคครับขอบคุณครับรบกวนหน่อยครับพี่
ครับครับเบอร์หกสี่หกห้านะ
อ่าใช่ครับพี่หกสี่หกห้าครับ
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับ อาจจะสกอร์ทอนให้เห็น มึงไม่เล่นมึงไม่เล่นเป็นแมวหรอกจะได้เล่นเก้าชีวิต ไอ้หลุยหาเล่น มึนเนี่ยมึนจัด มึนตึบจัดเลยเฮีย กูเบลอจัดเลย กูเบลอจัด ลองกับ บี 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 ไหมพี่จะให้กูไปเล่นกับแก๊งหญิงหลัวหรอ กระเทือไปหลุยนี่อยากเห็นห้าศูนย์วีเพิ่งจบมาลองทักดูให้อะไรเกิดขึ้นได้ฟ้ามาจะมีพลิก เออมันต้องคุยกันให้เคลียร์ แต่เอาในความรู้สึกผมนะ ผมมองว่าพลิกยากครับพลิกยากเพราะว่ามันไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรกันเลยเว้ยแบบ คือวันๆเล่นกันแต่เกมอื่นอะ พวกผมอะคือมันอยู่ในดิสกันตลอดจริงนะเว้ยเวลา airdrop ก็เข้ามาครบเสร็จ airdrop ปุ๊บแม่งเหมือนตอกบัตรเหมือนตอกบัตรเข้างานตอกบัตรออกงานอะ get ปะแล้วเข้ามาเล่น airdrop ก็คือยี่สิบสามยี่สิบสี่คน
ตอมอนตอมอนไหนเนี่ยพี่
ไอแลนตรงโพเหมือง
เบีย
get get feel ว่าอารมณ์เหมือนแบบว่าตอกบัตรเข้างานตอกบัตรออกงานอะแบบว่าอ่ะตอกบัตรเข้างานมาตอนสองทุ่มครึ่ง เออ ตอกบัตรเข้างานตอนสองทุ่มครึ่ง เสร็จ airdrop สามทุ่มปุ๊บเสร็จงานตอกบัตรออกงานปุ๊บอ่าแม่งก็จะอยู่ดิสกันละยี่สิบกว่าคนไอ้อีกตี้หนึ่งก็ไปนั่งเล่น Roblox อีกตี้หนึ่งก็ไปเล่น Dragonica อีกตี้หนึ่งก็ไปเล่นเกมอื่นมั่วไปหมดอ่ะ เออมันก็จะเหลือแบบว่า มันก็จะเหลือประมาณสิบกว่าคนที่ยังเล่นงานร้านอยู่แต่ที่หายไปอ่ะมันหายเกินครึ่งเว้ยแบบไปนั่งเล่นเกมอื่นกันอ่ะแบบ เออไม่ได้เอาเวลาไปนั่งซ้อมไม่ได้เอาเวลาไปนั่งพัฒนาตัวเองอ่ะเข้าใจปะ เออแค่นั้นเองมันมันเลยภาพมันเลยเป็นอย่างนี้เว้ยผมรู้สึกได้เลยขนาดตัวผมเองผมไม่ได้เล่นนานอ่ะ อย่างน้อยถ้าถ้าผมได้เล่นอ่ะอย่างน้อยถ้าเมื่อวานผมได้เล่นหน่อยหรือว่าได้ซ้อม commu หน่อยได้ warm หน่อยผมว่าผมไม่น่าจะเป็นแบบเนี้ยอันนี้คือผมไม่ได้เล่นเลย เข้าใจคำว่าไม่ได้เล่นเลยปะ เพราะว่าช่วงนี้ผมผมติดผมติด Dragonica ติด Rack เออเล่นแต่ Rack กับ Dragonica เลย FiveM ผมไม่ได้เข้าเลยเข้ามาก็ airdrop อย่างเดียว <coughs> รู้สึกได้เลยว่าผมตีไม่ออกอ่ะตีไม่ออกเลยครับตีไม่ออกเลยรู้สึกได้เลยแล้วผมเบลอด้วยผมไม่ได้นอนด้วย เบลอจัด เดี๋ยวยังไงก็ต้องซ้อมอะครับมันไม่ซ้อมมันไม่ไหวหรอกมัน สนิมเกาะเกินเนี่ย คนในแก๊งด้วยไม่ได้รวมไม่ได้หมายถึงแค่ผมคนเดียวมันรวมถึงกลางไฟคือคนพวกคนเล่นกลางไฟอะแม่งเล่นกันแปลกจัดไอ้เหี้ยไม่เอาเพื่อนไม่เหี้ยอะไรกันเลย กูอย่างมึนอะไอ้เหี้ย เว้ย ไว้ก่อนเลยสัตว์ อากาศเอชีในโซนสี่พี่เล่นปะครับ ไม่ได้เล่นครับ เอาลากที่ stream นีโมสี่โมงห้าโมงเย็นมา stream ให้เด็กๆดูที มีอะไรทำอ่ะเอาไปนางเลยแพ้ไม่เป็นไรให้กางนางปลุกไฟให้ก็บีสามสิบเขาเขาเต็งแชมป์แก๊งหญิงกูว่าหาเล่นปลุกไฟแล้วแพ้มามันจะงอมมาดิ จริงๆอ่ะ <coughs> ไอ้คำว่าปลุกไฟอ่ะ มันก็ต้องแพ้แหละเอาตามหลักความเป็นจริงนะ เออ เอาผมถามได้ว่า อ่ะอย่างถ้าแก๊งผมจะไปหาซ้อมกันอะแล้วผมจะหาซ้อมแบบไหนในเมื่อการเล่นในเมืองมันเป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะคือมันหาซ้อมไม่ได้เว้ย มันหาซ้อมไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าแม่งก็กลายเป็นสนิมเกาะ เพราะอะไร บวกกับแก๊งผมแม่งไอ้เหี้ยต่างคนต่างไปเล่นเกมอื่นกันอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งแบบว่าไม่ได้มีไม่ได้มีแบบนัดซ้อมแก๊งผมไม่ได้ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าสองสามอาทิตย์แล้วนะจะบอกให้แบบว่าไม่ได้ซ้อมเลย แบบไม่ได้ซ้อมเลย เพราะว่าตั้งแต่ patch ที่แล้วละอะ คือ patch ที่แล้วพวกผมไม่ซ้อมกันเพราะพวกผมแบบว่าไม่สู้แล้วไง ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ
มีคนโทรหายัง
ไม่มีครับพี่
โค้ชจะเล่นโค้ชจะเล่นติดต่อหน่อย
โค้ชเล่นใช่ไหมพี่
ครับครับโค้ชโค้ช
โอเคพี่โอเคครับพี่รู้เรื่องครับพี่
ครับครับ
คือ patch ที่แล้วอะแก๊งผมมันไม่สู้แล้วเพราะว่า ไฟตรงที่เอารถมาจอดกันอะไฟตรงอะก็อย่างอย่างที่เห็นอะว่ามัน โกพัทมันมีข้อได้เปรียบซึ่งแก๊งผมมันตีกันยังไงก็ตีไม่ติดอะมันเลยมันเสียเรื่องระยะปืนก็เลยเออก็เลยแบบว่ายอมแล้ว patch ไฟตรง แต่พอทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแก๊งผมอะมันตั้งความหวังรอดู patch ที่อัปเดตว่า มันจะเป็นไฟอุ้มศพขึ้นรถได้ ปืนเล่นบนรถได้คือมันตั้งความหวังรอตรงนั้นกันไงแล้วพออัพ patch มาปุ๊บมันไม่ต่างอะไรจากการเล่นแบบเดิมซึ่งแก๊งผมมันก็แอบ fail ๆกันอยู่เรื่อง patch การเล่นอะนะ เออ มันก็เลยเซ็งๆกัน แต่ก่อนหน้าที่ผมพวกผมไม่ได้ซ้อมเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือรอดูเขาอัปเดต patch ว่าเขาจะอัพ patch เป็นแบบไหนจะเป็นแบบว่าเหมือนที่เราซ้อม story mode ใน Star Commu หรือเปล่าแบบว่าอุ้มศพขึ้นรถได้ศพบนไฟได้ยิงปืนบนรถได้ขี่รถบนไฟได้อารมณ์เหมือนเล่น Star Commu ปกติอะแบบซ้อมซ้อม story mode อะเออแต่พออัพ patch มามันไม่ใช่แบบนั้นไง ซึ่งแก๊งผมแม่งก็เพิ่งเคลียร์คนแม่งก็ยังไม่ได้จูนไม่ได้เหี้ยอะไรกันด้วยปัญหา ภาพมันเลยเละเละแบบยับยุยี่เละเป็นขี้แบบนี้ เนี่ย เว้ย สวัสดีครับแพทสวัสดีครับน้องชาย จุดยิ่งใหญ่ที่สุดของฮิโรชิคือซีซั่นหนึ่งตอนนี้ถ้าไม่ได้อวยคืออยู่ล่างๆใช่ มันก็จริงแหละไอ้เหี้ยมองกันตามหลักความเป็นจริงเนาะผมก็แบบว่าไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นมันก็ต้องมองกันตาม หลักภาพการความเป็นจริงด้วย คือ ผมจะไปบอกว่าแก๊งผมแม่งกากเดียวไม่ได้คือ KOD เขาเก่งด้วยเว้ยเอาจริง KOD มันเก่งด้วย KOD อ่ะ เขาก็ซ้อมมาเยอะ หลังรี เปรียบกัวต่อจบ KOD ลองวนไปออกแก๊งที่พี่เคยชนะไหม ที ทู ที นอตแชงนาคอสและแก๊งที่เราไม่เคยเล่นด้วยเลยนะ เรียพี่ฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆตอนนั้นนะ ถ้าไม่โดนแบนเห็นว่าเขาจะอัพเป็นสามสิบสล็อตหรอแก๊งเก่งมันเยอะด้วยพี่ที่สตาร์ไม่ได้มาดูนานคิดถึงจัด สวัสดีครับสวัสดีครับ โอวิจอย เล่นกับน็อตเชงน่าจะมันเปิดแกกีนัง ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากคนดู KOD ด้วยนะครับ เล่นสนุกสนุกอยู่แล้วผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ แต่แก๊งผมมันแค่แบบช่วงนี้คือที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้กันเพราะว่าส่วนหนึ่งแบบว่า มันเบื่อเบื่อกันด้วยเอาจริงๆเพราะว่าอัพ patch มามันกลายเป็นแบบแก๊งผมมันมันก็ fail กันไงเอาจริงๆเรื่องเรื่องอัพ patch เข้ามา มันไม่ต่างอะไรจากการเล่นแบบเดิมอะ คือใจผมอะอยากให้เป็นใน way ที่แบบว่าเออเอาศพแบบไม่ต้องเอาศพขึ้นรถก็ได้แต่แบบว่าเป็นเป็น feel แบบว่า fight เหมือนเหมือนแฟมเหมือนซัมเมอร์ get feel ป่ะคนดู ผมว่า fight ที่แฟมกับซัมเมอร์แม่งมันนะแบบว่าสามารถอุ้มศพไปกักได้แต่ว่าไม่สามารถเอาศพขึ้นรถได้ปืนสามารถเล่นบนรถได้พอนึกภาพออกใช่ปะที่ผมไปช่วยบอลอะที่ซัมเมอร์ตอนตี แอล เค อะ คือถ้าผมมองว่าถ้า feel fight มันเป็นแบบ เป็นเป็นแบบว่าเป็นแบบซัมเมอร์กับแฟมอะอ่ะถ้ากลัวเรื่องสตรีมเมอร์เปิดแบบว่าโดนเอาไปกักหนองฟานอะไรแบบเนี้ย ผมว่า feel fight อะ ถ้าทำเหมือนซัมเมอร์เหมือนแฟมผมว่าน่าจะมันกว่า แบบ ไม่สามารถเอาศพขึ้นรถได้แต่ปืนก็วน fight ได้ปกติเล่นปืนบนรถได้ปกติอะไรแบบเนี้ย เออ ไม่ไหวไม่ไหวพี่ฟ้าตึงแก๊งผมเพิ่งขึ้นเอง มามาเอิร์ธมา warm กับพี่หน่อยได้ไหมน้องชาย ตอนนี้แก๊งพี่แบบเซ็งแบบซุนจัดเลยน้อง พี่อยากหาตีเรื่อยๆอ่ะอยากหา warm อ่ะตอนเนี้ยอยากตีเรื่อยๆเลยอ่ะอยากซ้อมแผนอยากซ้อมอะไรด้วย ได้ป่ะน้องชาย พรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไหมมาตีกับพวกพี่หน่อย แก้โจรเอากับโจรให้ชนะก่อนพี่จริงๆเย็ดแน่เอากับโจรให้ชนะก่อน แต่แก๊งเก่งมันเยอะด้วยเอาจริงๆผมว่าพวกผมแม่ง <coughs> แม่งข้ามขั้นเกินเอาจริงๆแม่งต้องไปไล่ไล่ tier มา KOD มันก็ถือว่าอยู่หัวตารางนะถ้าเอาตามหลักอ่ะ เออถ้าสำหรับคนของผมที่แม่งเพิ่งจัดเซตใหม่มาแล้วก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ที่อะไรด้วย จริงๆมันต้องไปไล่ตีจากพวกแก๊งที่แบบว่าเราเคยเล่นกับเขาแล้วเราแบบว่า ไม่ไหวอ่ะไปไล่แบบไล่แก้ไล่อะไรมาก่อน ฮัลโหลเอิร์ธพรุ่งนี้เล่นไหมน้องชาย ถามว่าอยากแก้ไหมกับโจรกูอยากแก้นะกูอยากแก้แต่ยังไงก็ได้อ่ะขอขอไม่เจอโปรอ่ะ เออ สวัสดีครับ
ครับ
เออ
พี่ชายมีผัวยังจ๊ะ
ไม่มีผัวครับ
เดี๋ยวเมีย
ไอ้คำนั้นผมว่าผมน่าจะต้องเป็นคนถามหรือเปล่าครับมีผัวหรือยังอะฮัลโหลครับมีผัวหรือยังครับฮัลโหลครับ
หนูพูดเล่นค่ะ
อืมสรุปมีผัวหรือยังครับ
พี่มีผัวยังคะ
ไม่มีครับเอ้าไปเจอกันนะครับ <coughs>
ครับ
กลัวเซตจ่าเหรอพี่ฟ้า ranking นะครับแก๊งโหดสุดไปกลับสุดพี่ฟ้า ถ้าแพทอุ้มนะโดนฮิโรชิตีมจอสู้ไม่ไหวสแกงจริงถ้าแพทอุ้มนะโดนฮิโรชิสตรีมจอสู้ไม่ไหวสแกงจริงโอ้โหเอิร์ธเอิร์ธก็พูดไปน้องกูอ่ะไม่ได้อยากได้แพทอุ้มเว้ยคือกูว่าคนเขาก็รู้กันหมดอ่ะคนที่เขาเล่นแพทอุ้มมาเขาก็รู้ว่ามันเปื่อยเว้ยเข้าใจปะแบบเวลามึงโดนอุ้มหรืออะไรอ่ะโอ้โหมึงแบบมันเปื่อยเว้ยเวลามึงแพ้ไฟมาแล้วมึงโดนอุ้มอ่ะแบบโดนห่อศพโดนลากยาวๆอ่ะมันเปื่อยเว้ยเอิร์ธบอกให้คือกูว่าคนมันก็รู้กันอยู่แล้วแต่หมายถึงว่า <coughs> fight อ่ะ feel fight อ่ะกูอยากให้แบบมันได้แบบเดิมไอ้เหี้ยมันยังพอได้แก้กันเว้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นปืนมันรถเออคือถ้ากลัวเรื่องถ้ากลัวเรื่องแบบว่าแชร์จอตามเคสอะไรกันแบบเนี้ยก็ไม่ต้องเป็น story อุ้มดิถูกปะล่ะไม่ต้องอุ้มห่อก็เป็น story ชน fight ปกติแหละแต่เป็น fight แบบ story mode แบบที่เราซ้อมใน commu แค่นั้นเองเล่นปืนบนรถได้แต่ไม่สามารถเอาศพขึ้นรถได้เออคือไปเอซเลยพี่โจทย์เก่ามึงลองกับแก๊งที่เราชนะใหม่พี่เซตใหม่ด้วยลองดูฮิโรชิไม่เปื่อยนะจริงไล่ช่วยเคสตึงสุดเชื่อผมนะฮิโรชิสูตรกลมจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งจริงถ้าพี่อยากลั่นต้องสูตรกลมสีเทาสีเทาราศีไม่ดีเออหรือต้องกลับไปใส่สูตรกลมปะสูตรกลมตอนใส่ที่ดาวอะตอนใส่ที่ดาวคือแทบไม่แพ้ใครเลยนะใส่สูตรกลมอะอยากเห็นเล่นสนุกสนุกกับ Triple S อีกค่ะช่วงนี้ฟอร์มหลายแก๊งตกมากผมว่านะคือส่วนหนึ่งที่ฟอร์มตกมันมันมาจากเรื่อง patch การเล่นด้วยแหละครับ <coughs> อืมมันมาจากมันมามันมันมันด้วยเรื่อง patch การเล่นด้วยที่หลายๆแก๊งเขายังไม่ได้ผ่านการเล่นแบบนี้กันมาเขาต้องซ้อมแผนต้องจูนต้องอะไรกันเยอะครับอืมใช่มีสาววิ่งมาหาด้วยเนื้อหอมจัดเอาดี KOD ก็แทบไม่ไหวนะแต่เขาสู้ไม่ถอยสู้ๆนะคะจาก เอฟ ซี ของอเล็กครับขอบคุณครับอยากเล่นนะผมอยากเล่นกับ Triple S นะผมอยากเล่นกับ Triple S นะแต่ว่าสภาพกับ KOD กูยังไม่รอดดิ อืม จริงๆอ่ะพรุ่งนี้ผมจะเคลียร์สล็อตจริงๆพรุ่งนี้ผมจะเคลียร์สล็อตจบผมจะเคลียร์คนเสร็จเสร็จสับทุกสล็อตเลยก็คือพรุ่งนี้ เออ ซึ่งตั้งแต่พรุ่งนี้ผมคิดว่าผมจะหาตีรัวๆแล้วก็เหมือนได้ซ้อมไปในตัวคือยังไงเราไปหาซ้อมในคอมมูมันไม่มีให้ซ้อมอยู่แล้วครับแบบเนี้ย การเล่นแบบเนี้ยมันหาซ้อมในสตาร์คอมมูไม่ได้ยังไงมันก็ต้องเล่น story จริงไปเลย ยังไงมันหาซ้อมไม่ได้อยู่แล้ว โจรฮิโรชิจะปล่อยคาใจจริงเหรอ กูก็อยากแก้นะกูก็อยากเล่นนะไม่ใช่ไม่อยากเล่นกูอยากเล่นนะแต่ยังไงก็ได้ขอไม่เจอโปร มีเซร่าต้องไม่มีโจร ยังไงก็ได้น้องชายขอไม่เจอโปรพอน้องชาย ยังไงก็ได้แล้ว กูอยากให้เขาเอากันโปรลงสักทีว่ะเฮีย STAR TOWN อ่ะกันโปรตัวใหม่อ่ะแม่งแม่งไม่ลงสักทีเว้ยโดอ่ะเฮียแม่งทำอะไรอยู่วะก็ค่อยไล่ไปทีละแก๊งเอาแก๊งที่ไหวก่อนฟ้า คอนตอนนี้ weight เดียวกับพี่เลยน่าจะมันโหคอนมัน ใช่หรอมัน weight เดียวกูหรอกว่ามันมันมันไอ้นี่อยู่นะกูว่ามันกากอยู่นะคอนนะ กูว่ามันไม่ไหวกูหรอก ต้องไปหาแบบว่าที่แบบ <laughs> อยู่เว้ยเข้าใจป่ะแบบ weight เดียวกันจริงๆอ่ะเอิร์ธคือมึงเอาคอนมาคือคอนมันคนละ weight จริงๆนะเว้ย คอนมันไม่ไหวหรอกกูต่อให้พี่อาร์ตมันมีโกพัทมันก็ไม่ไหวเว้ยเพราะมันก็คนใหม่เกือบหมดของกูก็คนใหม่ของกูก็คนใหม่เกือบสิบก็จริงเว้ยแต่ว่ามันก็ยังมีคนเก่าผสมอยู่เยอะ เออ ถ้าเล่นกับคอนอ่ะมันมันมันรู้ผลอยู่แล้วเชื่อเถอะว่าเล่นกับคอนมันรู้ผลอยู่แล้ว เล่นไปยังไงก็รู้ผล